ค่ะเซลโบนะคะ Bowie Isuzu ซอแสงมงคลอยุธยาสาขาโรจนะค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โชว์รูมนะคะ แล้วเซลโบจะพามาชมรถหนึ่งรุ่น แล้วก็จะมารีวิวเพิ่มเติมให้ลูกค้าดูนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ MU-X ในรุ่น Active สีขาวมุกด้านหลังเซลโบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรีวิวจากเซลโบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้ารถค่ะ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ไฟค่ะชุดไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ กระจังหน้าค่ะเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะอ่าเป็นตัดด้วยสีเทาดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าลูกค้าค่ะ อยากที่จะสั่งแต่งเพิ่มเติมนะคะ เซลโบก็มีให้นะคะ เดี๋ยวเซลโบขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากทำไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเนี่ยทำออกมาจะสวยแบบไหนนะคะ อันนี้เซลโบก็มีตัวอย่างให้ดูตามนี้เลยนะคะ แล้วเรามาในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะนี่เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวค่ะ ก็จะอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะ ยังเนี่ยค่ะยังยังไม่ยังอยู่ตัวนี้แบบนี้นะคะ ยังไม่ได้มีที่ขอบกระจกเหมือนในรุ่น Elegant นะคะ รุ่นนี้ค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวนี้นะคะมากับล้ออัลลอยนะคะล้ออัลลอยแบบนี้เลยค่ะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะนี่เลยอ่ายางนะคะ ส่วนยางก็คือจะมาเป็นยาง Bridgestone นะคะ อ๋อขออภัยค่ะ ยางจะมาเป็นยางดันลอปนะคะอ่าแบบนี้เลย นี่ค่ะ ยางดันลอปนะคะ ขนาดยางจะเป็น สองห้าห้า หกห้า นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยางดันลอปค่ะ ในรุ่น MU-X ของเรานะคะ ในทุกๆรุ่นเลยค่ะ นี่ก็จะมีบันไดข้างแบบนี้นะคะ บันไดข้างนะคะ บันไดข้างจะมีในทุกรุ่นเลยค่ะ เพื่อสะดวกสบายนะคะ เวลาเรามีผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุก้าวขึ้นรถค่ะ ก็จะทำได้ขึ้นได้ง่าย ๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเซลโบก็จะพาชมรอบๆตัวรถก่อนนะคะอ่ารอบๆตัวรถก็เป็นประมาณนี้ค่ะ รุ่นนี้จะมีสองสีนะคะ จะมีสีขาวมุกและสีบรอนซ์เงินค่ะแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะฝาท้ายนะคะ ข้างหลังอะค่ะก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ อยู่ตรงช่วงนี้นะคะอ่ะก็เป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้เลยนะคะอ่า อ่าแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้โบเปิดฝาท้ายให้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าแบตหมดนะคะ จอดโชว์บนโชว์รูมแล้วเปิดโชว์บ่อยๆอะค่ะ แบตก็อาจจะหมดได้นะคะ แล้วก็ตอนเปิดอะค่ะ มันจะมีปุ่มนะคะ กดเรากดตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเลย แต่ว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ ยังเป็นระบบมือเปิดของเราอยู่ค่ะ แล้วด้านใต้นะคะ ก็จะมียางอะไหล่นะคะ เห็นไหมคะ ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเซลโบพาไปใกล้ๆนะ นี่ยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ออกรถกับเรา ออกรถกับเซลโบไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เรามีที่ล็อกยางอะไหล่ไปให้ด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเราไปต่อกันที่ด้านหน้ารถฝั่งคนขับค่ะ อ่า ไปเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ ฝั่งคนขับค่ะ มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ กุญแจเป็นรีโมทนะคะ กดล็อกกดปลดล็อกได้ที่รีโมทตัวนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวโบขยายมุมให้กว้างนิดนึงอ่านะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่แผงประตูก่อนเลยค่ะ แผงประตูนะคะนี่ค่ะก็กระจกบานกระจกรอบรถนะคะ จะเป็นระบบออโต้หนึ่งด้านนะคะ ก็คือด้านคนขับ ต่อให้เรากดปุ่มล็อกกระจกนะคะ ด้านคนขับด้านนี้นะคะ ด้านคนขับด้านนี้นะคะ ก็ยังจะกดลงได้เนื่องจากเป็นออโต้หนึ่งบานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวปลดปลดล็อกค่ะ ปลดล็อกรถนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อก แล้วก็ตัวนี้ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้คือการปรับกระจกมองข้าง แต่การปรับกระจกมองข้างในรถรุ่น Active อะค่ะ ก็คือเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ แต่รุ่นนี้ยังพับกระจกมองข้างจากตัวรถไม่ได้นะคะ ตัวที่พับได้ก็จะเป็นตัว Elegant ขึ้นไปค่ะอ่า ตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะปรับกระจกด้านขวาค่ะ ด้านคนขับนะคะ เราก็หมุนตัวนี้นะคะ แล้วเราก็โยกค่ะ อ่า โยกแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาถึงกันที่ภายในนะคะนี่ค่ะ ภายในนะคะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ แต่ถ้าอยากเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังก็แจ้งเซลโบได้เลย เซลโบสามารถทำเป็นเบาะหนังให้ได้นะคะ แต่ผ้าค่ะก็ทรงนะคะเป็น curve แบบนี้เลยนะคะอ่าเบาะผ้าก็สวยค่ะ ภายในสวยนะคะ นี่เดี๋ยวเซลโบขึ้นมานั่งนะคะอ่าตัวนี้นะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมี multifunction นะคะหนึ่งด้านคือด้านซ้ายมือของคนขับนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วอะค่ะ เราอยากจะรับสายผ่านมือถือก็รับสายได้เช่นกันนะคะ กดปุ่มตรงนี้เลยค่ะ เบาเสียงเร่งเสียงนะคะ ปรับโหมดก็คือปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็มาในส่วนของหน้าจอค่ะ หน้าจอนะคะนี่เลยอ่ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้เท่านั้นค่ะในรุ่น Active นะคะก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะเกียร์ออโต้ของเราก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะก็จะเป็นแปด speed ค่ะอ่าเป็นแปด speed นะคะเกียร์ P นะคะ รถหยุดอยู่กับที่นะคะเกียร์ R ถอยหลังค่ะนะคะแล้วก็มีเกียร์ N ค่ะเกียร์ N ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ว่างนะคะแล้วก็เกียร์ D คือเดินหน้าค่ะแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เลยเบรกมือไฟฟ้านะคะอ่า หน้าจอนะคะก็จะเป็น multi multifunction นะคะที่สัมผัสหน้าจอนะคะสัมผัสหน้าจอแล้วก็หมุนปุ่มได้แล้วก็ควบคุมตรงนี้ได้นะคะควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยที่โบอะค่ะ เปิดจอให้ดูไม่ได้เนื่องจากว่ารถแบตหมดนิดนึงนะคะวันนี้เรารีวิวกันเร่งด่วนนิดนึงค่ะไฟขอทางนะคะของ Isuzu ของเรานี่จะอยู่ด้านบนคอนโซลแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าอ่าแต่ว่าบนคอนโซลนะคะต่อให้เบาะเป็นเบาะผ้าค่ะแต่ว่าบนคอนโซลนะคะก็ยังเป็นเย็บหนังอยู่ค่ะอ่าแต่ว่าตัวนี้นะคะภายในจะเป็นภายในสีสีดำนะคะตัดด้วยหลังคาสีเทาแบบนี้เลยค่ะก็จะดูไม่มืดมากนะคะแล้วก็มีแอร์ด้านบนหลังคานะคะให้คนด้านหลังตอนสองและตอนสามนั่งแบบเย็นสบายนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดให้แสงสว่างนะคะแล้วกล่องเก็บแว่นจุดให้แสงสว่างง่ายๆเลยค่ะเรากดนะคะถ้ามีแบตไฟมันก็จะติดขึ้นมานะคะโอเค ตัวนี้นะคะเบาะปรับนะคะ นี่เลยเบาะปรับสูงต่ำได้นะคะแล้วก็ เอนหลังเดินหน้าได้ปกติค่ะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะเบาะไฟฟ้าจะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว Elegant ขึ้นไปนะคะ มาถึงตรงนี้ค่ะนี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะคะขอโทษค่ะเปิดฝากระโปรงเราจะอยู่ตรงนี้นะคะในส่วนของตัวเปิดฝาถังน้ำมันค่ะเราจะกดจากตัวรถเลยนะคะเพียงเวลาเราขึ้นรถค่ะเราจะไปเติมน้ำมันเราก็ล็อกรถใช่ไหมคะพอเราจะเติมน้ำมันเราต้องกดปุ่มปลดล็อกตัวนี้นะคะเพื่อให้ ถังน้ำมันนะคะได้กดออกค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนนั่งบ้างนะคะว่าฝั่งคนนั่งเป็นยังไงค่ะ นี้นะคะเป็นฝั่งคนนั่งนะคะอ่านี่ค่ะฝั่งคนนั่งนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างที่เห็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะนะคะที่เป็นฝั่งคนนั่งด้าน แถวสองนะคะเปิดเลยค่ะอ่าตัวนี้นะคะก็เบาะค่ะสามารถปรับระดับได้นะคะอยากเอนแค่ไหนอยากจะตั้งๆหรืออยากจะนอนก็คือปรับได้เลยนะคะแล้วเวลาเราพับเบาะค่ะนี่เลยอ่า อันนี้นะคะเราก็พับเบาะตรงนี้นะคะแล้วเราก็สามารถขึ้นไปแถวสามได้เลยนะคะแถวสามเนี่ยเราก็พับเรียบลงมาคู่กับแถวสองนะคะให้เป็นแบบนี้ได้เลยเบาะแถวสองนะคะนี่เบาะแถวสองก็พับเรียบลงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปพับด้านนู้นค่ะ ก็จะเห็นความกว้างนะคะ แต่ว่าท้ายเปิดไม่ได้นิดนึงก็เลยยังไม่เห็นความเรียบ เดี๋ยวเซลโบอะค่ะ มีภาพอยู่เดี๋ยวเซลโบจะ ให้ดูภาพแล้วกันนะคะอันนี้อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เตรียมพับปุ๊บพับแล้วนะคะ นี่พับแล้วตอนสองนะ นี่แล้วเราก็กระแทกลงไปแบบนี้เลยค่ะ อ่า มันก็จะเรียบเสมอกันแบบนี้เลย แถวตอนสามนะคะ ก็พับมาได้เรียบแบบนี้เลยค่ะ อ่า นะคะ เรียบเลย พับลงมาได้เรียบเหมือนกันนะคะ อ่า นี่นะคะ สะดวกสบายค่ะ กว้างขวาง แล้วก็นั่งสบายมากๆค่ะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ MU-X Active เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ลูกค้าเซลโบบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ราคารถนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ ตัวเริ่มต้นนะคะ สีขาวมุกค่ะ ราคาจะแพงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เนื่องจากว่าเป็นสีขาวมุกนั่นเองค่ะ โอเค นะคะที่กำลังสนใจรถ MU-X รุ่นนี้อยู่ค่ะ เซลโบบอกเลยว่าพิเศษสุดๆ รุ่นนี้นะคะ ดอกเบี้ยดาวนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ สนใจ isuzu ป้ายแดงทุกๆรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือจะเป็น MU-X นะคะ ติดต่อเซลโบได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า ห้า สาม หก ค่ะ ฝากเพจ bowie isuzu โปรแรงจ่ายน้อยไม่ต้องค้ำด้วยนะคะ และฝากช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้เซลโบลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ